โอเคมาเอาละฮะกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับอยู่ Minecraft เป็นชีวิตรอดนะซึ่งอยู่ในโลกไดโนเสาร์นะครับก็ผมได้ไปลง mod มาใหม่เว้ย เออนะครับซึ่งเราก็จะไม่ไม่มานั่งเล่นเอาชีวิตรอดขอ part หนึ่ง อยากอวดจริงๆนะครับซึ่งเป็น mod อ่าอันนี้คือผมสร้างอะไรเล่นๆนะ <laughs> อันนี้คือผมสร้างเล่นๆนะอย่าจริงจังเออ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่าผมได้ลง mod อะไรมาใหม่บ้าง อ่า กดเยสไปเลย เดี๋ยวเรามาลองดูครับเช็คดูว่าเรามี mod อะไรที่ลงมาใหม่บ้างเดี๋ยวกด O ก่อน กด O เอา O ทำไมไม่มีข้างๆขึ้นมาโอเคช่างมัน ซึ่งนะผมได้ไปลง mod มาใหม่เว้ยก็มีมีแต่ mod แบบโอ้โหจำแมวมากอันนี้ผมไปดูของฝรั่งมาเว้ย คือแบบ โอ้โหโคตรเทพอ่ะ เนาะแบบ คือมันเมพมากๆเลยเว้ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอะไรให้ดูไหนวะอันนี้มันก็มันก็เป็น mod พวก mod หุ่นยนต์ mod อะไรทั่วไปอะเนาะแต่ว่าผมจะเอามาเล่นไอ้นี่เว้ยเอามาเล่นเสริมๆบ้างเอออันนี้คืออะไรวะ การทดสอบ mod นะครับช่วงนี้ ติดกับผนังแล้วป่ะเนี่ย อ๋ออันนี้ทำอะไรไม่ได้ล่ะ เอามาทำไมวะ เอออันนี้คือเอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ยมันอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมันอะไรวะเนี่ย มีเครื่องอะไรด้วย เฮ้ยอันนี้คือ ชึบนอหุ่นยนต์อย่างกับอวตาร ใช่หรือเปล่าวะ เฮ้ย ใช่ปะใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชึบ นี่ นอนอโอ้โหมีเดินโยกซ้ายอะโยกขวาจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ มันเนาะโอ้โหเฟี้ยวเจ้าอันนี้นะ มันโดดได้ไหมโดดได้ด้วย ยิงปืนได้ไหมวะ ยิงเอ้าโอ้โหเดี๋ยว ต่อยได้ไหมต่อยไม่ได้ด้วยโอ้โหไม่เจ๋งเลยวะ โถปฏิโถโถถังนี่มันต้องอันนี้ครับ ซึ่งมันยิงยังไงผมก็ไม่รู้เนาะอ๋อมีใส่ ไอตัว อาร์ นี่คือกดใส่ของเหรอ อ๋อเดินได้ครับโอ้โหเท่เท่เท่จ้าบแนว ซึ่งแต่อันที่ผมจะให้เห็นนี่มันไม่ใช่อันนี้อ่ะ ผมไปเห็นพวกมอดประตูอ่ะคือมันจ้าบมาก นี่วะ ไอพวกมอดประตู ฮัลโหลมอดประตูนายอยู่ไหนเนี่ยอย่าซ่อนเราดิ แหม อ๋อนี่ไงเจอละนี่นี่นี่มอดนี้มอดนี้ คือผมไปเห็นแล้วมันเท่ดีเว้ยเลยจะเอามาเล่น เลยจะเอามาเล่นในมอดไอ้นี่ครับมอดอ่าไดโนเสาร์นะครับก็จะมีประตูหลายรูปแบบเนาะเอาไว้ใส่แบบไดโนเสาร์ของเราอะไรอย่างเงี้ยเออเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวรอดูรอดู เดี๋ยวลองดูทีละอันเลยนะผมก็ไม่ได้ลองทุกอันหรอก เออผมก็ไม่ได้ยังไม่ทันได้ลองทุกอัน นะครับเนาะ เดี๋ยวขอมาลองก่อนชึบชึบอันนี้เอามา แอบ อันนี้เป็นกรงแหละ โอ้โห ยังจับเดี๋ยวเอากดอย่างนี้ไม่ได้ล่ะ อ๋อถ้าเป็นอันเดียวอะ ถ้าเป็นสามอันนะ <laughs> กูก็ชอบเล่นพี่เลนเนาะ อ๋อสามอันไม่ได้ครับเป็นได้แค่สองอัน ว้าเย่เย่เจ๋ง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 อันนี้ล่ะไอเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาทิ้งทำไมเนี่ยอันนี้คือช่วงรีวิวตัวเกมนะครับผม ชึบ อ๋อคือก็ดีเหมือนกันนะอันเนี้ยอันนี้อันนี้ก็ดีก็คล้ายๆกับอันแรก เดิน อะไรเนี่ยหุ่นยนต์มึงขวางอะไรกูเนี่ย เดินมา โอเคมันก็ก็ใช้ได้ครับใช้ได้ นี่ไง นี่ ง้อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดมอนก่อนได้ไหม โอเค อันนี้ก็จะเป็นประตูนี่นี่ผมชอบประตูนี้มากนี่เว้ยก็คือถ้ามันเป็นเสาบ้านใช่ไหมอันนี้คือช่วงรีวิวมอดตัวเกมนะครับผมก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีคลิปเดียวนะครับเพราะว่ามีอันตัวเกมเดียว <laughs> คือมันมีตัวเกมเดียวจริงๆ <coughs> ผมหาได้เท่านี้เนี่ย ชึบนี่นี่เวลาเดินเวลาเดินดูดู ปุ๊บเนาะโอ้โหยังกับคาร์บอยฟึบ โอ้เนาะ จึ๊บ โอ้โหยังเท่อะ เอออย่างเท่เท่มากคือผมชอบสุดๆแล้วก็ไฮไลท์ครับจะเป็นอันนี้ อันนี้เลยนะเดี๋ยวเรามันทำดูอันนี้นี่แล้วแต่เราจะสร้างความใหญ่เท่าไหร่ อันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่เรา เดี๋ยวผมขอสร้างก่อนนะ ชึบ อ่ะอันนี้ก็จะเอาสูงนิดหน่อย เออเวลาเราเอาไดโนเสาร์ใส่เข้าไปอะไรอย่างงี้อ่ะเดี๋ยว ฝนอยู่ดีมึงก็ตกง่ายๆอย่างนี้เลยล่ะ เอาอีบ้าเฮ้ยวางอย่างนี้เหรอ โอเคเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว <coughs> ขอนอนก่อนได้ไหม <laughs> ขอนอนก่อนได้ไหมเหมือนฝนจะตก <coughs> มอดพวกนี้คือผมไปเอาของฝรั่งมานะค่อนข้างจะมีมอดเยอะนะครับตัวเกมอาจจะแหลกถ้าคอมใครไม่ดีอืมอันนี้คือคำเตือน ไอ้มันได้กี่อันเหรอ เอาอันนี้ได้ไม่กี่อันเหรอ อ๋อได้ประมาณสักกี่ช่องเนี่ยเดี๋ยวขอนับดิ อ่ะเดี๋ยวขอขอปิดก่อนปิดก่อน งอโอ้โหอย่างเท่อะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าบล็อกนะครับสามารถได้สุดห้าบล็อก นะครับเนาะโอเคมา <coughs> อันต่อไป <coughs> เจ็บคอว่ะ มา ประตูอันต่อไปจะเป็นประตูนี้เหรอเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคือมันเจ๋งมาก โอ้ my god โอ้โห เดี๋ยวขอทดสอบหน่อยได้ไหม ชึบหน่อ หน่อเป็นผ้าม่านด้วยครับ คือเอาไปทำหลังคาบ้านไอไปทำผ้าม่านหน้าต่างบ้านคนอื่นได้ไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมันมันเจ๋งอ่ะเฮ้ย หรือว่าเราคลิกขวาได้ไหม อ๋อคลิกขวาเปิดก็ได้นี่หว่า อ๋อคลิกขวาเปิดก็ได้ครับแต่ปิดปิดไง <laughs> ปิดต้องมาคลิกตรงเสาแหละ นะโอ้โหอันนี้ชอบชอบชอบ โอเคอันต่อไปดิอันนี้ผมว่าต้องใช้สองอันแน่เลย เอ้าอันนี้ใช้อันเดียวเหรอ โอ้โห เดียว เฮ้ยเฮ้ยผมว่าไม่เจ๋งอะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ซื้อ ฟืบโอ้ยอย่างเท่โอ้โหอันนี้คืออะไรโอ้โห <laughs> อย่างกับบ้านในละครไทยนี่คืออะไรโอ้โหมีเสียงด้วยโอ้โหอันน่ะอันน่ะอันน่ะปิดโอ้โหเจ็บแมว <laughs> เฮ้ยเจ็บแมวเว้ยเฮ้ยผมจะเอามอดพวกนี้แหละไปเล่นมอดไดโนเสาร์อ๋ออันนี้ก็เป็นครับแต่เป็นอันเดียวก็ถือว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อ่ะสมมติเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้อ่ะโอเคผมมาปุ๊บโอเคก็ได้นะครับเดินทะลุได้ก็ง่ายๆอืมไม่ไม่ชันระบบไม่ได้ใช้ยากเลยเลยเออว่ะผมก็ชอบนะมอดนี้คือมันเจ๋งมากอะมีไหนไหมที่เรายังไม่ได้ใช้อันนี้เราใช้ยังอันไหนอีกอะประตูไอ้นี้พวกพวกนี้ประตูธรรมดาใช่ไหมอันนี้คือราวบันไดป่าวะไม่รู้อ่ะอันนี้คืออะไรไม่รู้ด้วยอ๋อคืออ๋ออันปกติครับอันนี้ปกติธรรมดาส่วนนี้อ่ะอันนี้ก็ธรรมดาใช่ไหมโอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับเอ้ยอันนี้คืออะไรเดี๋ยวติดไว้ผนังหรือเปล่าไม่รู้ครับโอเคแล้วก็จบไปแล้วสำหรับหนึ่งอันเดี๋ยวเรามาลองดูอันที่สองอันต่อไป มีหลายอันให้เลือกเลือกใช้มากอะ่ะโอ้โหมีหลายมอดเหลือเกินนี่ไปทำอะไรเนี่ยเหมือนก้อนขี้ยังไงงั้นโอ้อันนี้มีพวกมอดผักเนาะทุกคนก็น่าจะเคยชินกับมอดผักแล้วนะครับอันนี้คือมอดอะไรไม่รู้อันนี้ไม่รู้ก็คือใครอยากอยากรู้ก็ลองดาวน์โหลดด้านล่างเอาแล้วกันนะครับก็ออกจะเฟี้ยวอยู่เนาะถ้าจะพูดว่าดีไหมดีนะเออกำลังหาอยู่เนี่ยมันมีมอดเอ้ยเฮ้ยเหมือนเดี๋ยวมันเหมือนเครื่องปั่นไฟเลยเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนอะอันนี้คืออะไรอะคือตัวประกอบเหรอ <laughs> คืออะไรวะเนี่ยโอ้ยโอเคผมไม่ค่อยเข้าใจเอ้ยมีนี่มีถังน้ำมันด้วยเฮ้ยถังน้ำมันนี่เอาไปใส่ได้ไหมเนี่ยไม่ได้อะมันใช้ยังไงอะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยมันมีมอดอะไรบ้างแกเอ้ยมีปืนด้วยเอ้ยมันยิงไม่ได้เหรอปืนนี่ต้องใช้กระสุนไหมต้องใช้ไหมอะนี่มีดาบด้วยครับโอ้โหมีติดไฟกันระยะไกลด้วยนะโอ้โหอย่างเฟี้ยวอันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยคืออะไรวะไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้อะเหมือนเครื่องวัดอะไรสักอย่างอันนี้คือที่จับงูครับจับงูในห้องน้ำที่เราเจอบ่อยๆ <laughs> ไม่ใช่อันนี้คือพลังหรือเปล่าโอ้โหชัดเลยน้ำเหรอวะเนี่ยโอ้โหนี่น้ำเหรอโอ้โหจะเรียกว่าน้ำเลย เนาะ เดี๋ยวถ้าเราไปโดนเราจะติดไฟไหม อันนี้ อันนี้ อันนี้ไม่ เดี๋ยวขอลองดิ มันมีน้ำหลายอันครับ น้ำนี้โดนปลอดภัย น้ำนี้โดนติดไฟ ติดไฟ ติดไฟ เข้าน้ำนี้ปลอดภัย โอเค โอ้โห มีน้ำหลายรูปแบบด้วย เนาะ อ๋อเนาะ อ๋อเนาะ โอ้เจ๋งว่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือปืนใช่ไหม ไอ้พวกปืน อ่ะทำไมตั้งปืนไม่ได้ อืม ตั้งปืนไม่ได้ล่ะ อันนี้ก็ระเบิดก็ปาไม่ได้ด้วย มันใช้ไงวะมอดพวกนี้ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน โอ้ my god อืม อันนี้ก็น่าจะเป็น มอดธรรมดาธรรมดาครับ พวกที่เหลือ น่าจะใช่ เฮ้ย มีปีกด้วยเหรอ ใส่ไงอะเฮ้ย โอ้โห อย่างเท่ เอาใส่ปีกแล้วกระโดดสูงเหรอ เฮ้ยจับว่ะ โอ้โหจับซาด เดี๋ยว โอ้โห ดูการยิงธนู โอ้โห มีเป้าให้เล็งด้วย โอ้โห มีการจับเป้าด้วยนะ โอ้โห แต่ก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เป้านี้ เออขอธนูนี้ดิ เออ ยิงอะเชาะยิงอ่ะยิงอีกตัวอีกตัวอีกตัวเอาโชะอ่ะนั่นนั่นยิงไม่โดนด้วย โอ้ฝีมือกู อันนี้มีอะไร อันนี้มีจึ๊บจึ๊บอ้าวไม่ใช้ไม่ได้ด้วย อันนี้คืออะไรหน้ากากเหมือนไอรอนแมนเลยเว้ย อ่า โอ้โห มอดมีแต่มอดเจ๋งๆทั้งนั้นเลยอะ เออ ชอบชอบชอบ อันนี้ก็เป็นมอดปืนธรรมดาเนาะ ปกติทั่วไปนะครับ นี่ก็มอดธรรมดาเนาะ อืม เจ๋งแจ๋วด้วยว่ะ นี่คืออะไร แฟ้ม นี่คือเชื้อไวรัสอะไรหรือเปล่าเนี่ย หวัดดี น้องวัว น้องวัว ไอ้วัว นี่ฟอย นี่ เดี๋ยวฆ่าทิ้งให้หมดเลย ถูก นี่คืออะไรวะ นี่คือระบายสีอ่ะ <laughs> แล้วมันคือระบายสีจังเลย <coughs> เฮ้ย อันนี้คือ รหัสเหรอ เฮ้ย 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 เดี๋ยวมันใช้รหัสได้เหรอ เฮ้ย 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 เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มีประตูไหม ประตูเหรอ เอาหญ้าขึ้นมา รหัสไว้ข้างๆประตูนี้เนาะ ก็ใช้รหัส สองห้า อ่า เอาเป็นรหัสหนึ่งสามสี่ห้าหก ปึ๊บ เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โห ยังเจ๋งอะ โอ้ my god เดี๋ยว โอเค เราก็เข้ามาข้างในได้ครับ ตามนี้เนาะ อันนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่ใช่ห้าหก โอเค เฮ้ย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  ระบบไอ้นี่เหรอ โอ้โห ยังเจ๋งอ่ะ มีนี่ด้วย อันนี้คืออะไร ปืนเลเซอร์แหละ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเว้ย ไม่เสียงงี้ อ่ะมาดูที่ตัดถัดไปครับผม อันนี้จะเป็นเอ่อเหมือน อะไรสักอย่างผมไม่รู้ด้วยสิ เหมือนโซ่ไหม เหมือนโซ่เนาะ แต่ผมไม่รู้มันทำอะไรได้ อืม ก็ต้องตัดใจไป ไปไว้ไปเลยหาเล่น mod อันอื่นดีกว่า อันนี้มี mod mod อะไรให้เล่นบ้างเนี่ย <laughs> โอ้ยชีวิต นี่ นี่คือเครื่องอะไรอะไม่รู้ด้วย โอ้โหเกิดมาเคยรู้เลยกับชาวบ้านชาวช่องกันไหมเนี่ย เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย มีเทสลามด้วยเว้ย เดี๋ยว เมื่อกี้อย่าบอกนะผมเทสลาม เฮ้ย เอ้า เก็บสลามด้วยด้วย เดี๋ยว เฮ้ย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  มันเก็บสลามด้วยด้วยเว้ย เฮ้ยเฮ้ย ชึบ เอาชึบดิ เอาต้อง อ๋อ ต้องเป็นสลามเล็กเหรอ อ๋อ ถึงจะเก็บได้ ผมเดานะ อ๋อ จริงๆด้วยครับ แต่ต้องเป็นสลามเล็กเท่านั้น นี่คือหีบทองใช่ไหม หีบทองนี่เราไม่รู้ไปทำไม เอากุญแจทองมาดิ ไขก็ไม่ได้ด้วย อันนี้คือ กระเป๋าโง่ๆนะครับ ซึ่งที่เป็นสิ่งที่เราไม่ต้องต้องการ เออว่ะ ก็มอดก็จะมีประมาณคร่าวๆอย่างนี้นะครับ ก็เอาไว้เล่นกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นมอดที่ดีเลยแหละ มอดหนึ่ง คือผมชอบอะมันมีหลายมอดรวมกันดี อ่า โดยเฉพาะมอดนี้ครับผม สิ่งที่ผมต้องการคือนี่เลย เอาไว้ไปทำไอ้กรงไดโนเสาร์อะ เออ เวลาเราเล่น Minecraft ไดโนเสาร์อะไรอย่างงี้ ดูดิ ดูดิ เดี๋ยวนะนะ torch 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 redstone torch เฮ้ย เปิดลูกพ่อ นี่ อ้าว ชิบหาย ทำไมมันมาละทำไมมันมาด้านนี้วะ เราต้องมาเปิดด้านนี้ล่ะ เออ มันต้องใช้ระบบ ระบบ ระบบ ระบบนี่ ระบบนี่ ระบบตัวเลขนี่ เอ่อ อันนี้คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เออเราต้องเอาขนแกะครับมา ปึ๊บ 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 อย่างนี้ โอเค ก็จะประมาณตรงอย่างนี้นะครับ เราจะสร้างมาแล้วก็ มา รหัส รหัสก็จะเป็น อ่า ศูนย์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 สี่ตัว กดปุ๊บ อ่า โอเค เราใส่รหัสไป ศูนย์สี่ตัว ฮะ อย่าบอกนะว่าต้องใส่ของเผา อ๋อ นี่อย่าบอกนะ นี่คือเตาเผา เอ้า อันนี้คือเตาเผาเหรอ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวผมไม่รู้ เอ้า นี่คือเตาเผาเหรอ อู้ เตาเผา มึงจะใส่รหัสทำมะเขืออะไรวะเนี่ย โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค นี่ครับ เราก็จะสามารถเข้าไปด้านในได้ แล้วก็มันปิดกึ๊บ อย่างนี้ แล้วก็มาคลิกขวาที่ ที่หลัง ด้านหลังแล้ว เราก็เปิด ออกไป โอ้โห เสรีมาก จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โห เจียวจ้าวมากอะ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราลอง ลอง ลองแบบ เอา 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 เดี๋ยวประมาณนี้ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นกรง เป็นกรง เป็นกรง เป็นกรงไดโนเสาร์สักตัวอะ เออ เดี๋ยวขอไปเอาไดโนเสาร์ก่อน แป๊บนึง ไดโนเสาร์อยู่ไหนวะ มาหาไม่เจอ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ่ะ ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้คือตัวอะไร อ๋อ แรดนะครับ เป็นแรด นะครับ โอ้ ไอ้แรด โอ้โห มึงนี่แรดจังเลยเนาะ มีช้างด้วย โอ้โห อ่ะสมมุติว่าเราจะต้องการเอามันออกมาใช่ไหมเราก็ใส่รหัสปุ๊บ นอโหสวัสดีน้องแรด น้องแรดจ๋าโออีชนี <laughs> โอ้โห อันนี้คืออะไร นี่มีดาบด้วยครับ นี่ดาบฟันโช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 แรดมึงตาย แรดแรดเหรอแรดแรดเหรอแรดเรียบร้อย แรดตายห่าช้างช้างมึงมานี่เดี๋ยวกูออกไปข้างนอกปุ๊บปุ๊บช้างมึงจะไปไหนช้างโชโชโชฟันฟันดิฟันดิมึงตายสักทีดิเฮ้ย ตายยากจัง นี่เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะได้เลเวลมาโอ้โห เฮ้ยผมชอบมันเจ๋งแจ๋วมากอะเจ๋งแจ๋ว อันนี้คืออะไรเอ้ยอันนี้คือไข่ของตัวอะไรอะ ขอดูแป๊บนึง อ๋อสลาม โอ้ ฆ่าสลามนี้แล้วได้อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวขอฆ่าก่อนสลามมึงตายไอ้บ้าเอ้ยนี่ตบปุ๊บตายห่าโอ้โห มึงเกิดมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยนี่ได้หัวใจ เฮ้ยหัวใจไปทำอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวหัวใจกินได้ด้วย กินหัวใจดู ครึบ อ้าวก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนี่ หัวใจก็ไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย เฮ้ยอันนี้คือไข่ของตัวอะไรวะ เฮ้ยชิบโอ้โหมันมีไข่เยอะเลยเว้ย มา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 รีวิวไข่ก่อนซึ่งผมอาจจะรีวิว mod นี้ไม่หมดนะครับก็ต้องใครที่อยากลองก็ลองไปโหลดเล่นดูได้นะครับเนาะ มีแมงมุมจิ๋วด้วย โอ้โหเลือดเท่าไหร่ โอ้สามสามหลอดมีไก่ครับไก่ไก่เดินไปที่ไหนจะเป็นดอกไม้ล่ะทำไมมีดอกไม้เกิดด้วย มีสลามโคลนนะครับแล้วก็มี อะไรไม่รู้ ซึ่งมันขึ้นมา ชิงเหรอมึงชิงฟาดฟาดหน้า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 ตายห่า มันก็จะเป็นผีเสื้อไอผีเสื้อถุยเป็น แมงวัน <laughs> เอาแมงวันตายเป็นผึ้งนะครับไม่ใช่แมงวัน นี่ก็จะเป็นนก โอ้โหเสียงนกมึงอลังการเลยเกินไปปะเนี่ย เฮ้ยนกอย่าเพิ่งไปนกนกไม้ฆ่าก่อนนกนี่นี่นี่โอ้โหนกถึกมากนี่เรียบร้อย นกก็จะตายไปตามระเบียบครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เหมือนหิ่งห้อย ในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่แฮร์รี่พอตเตอร์มันกินเข้าไปใช่ไหมไอ้ลูกบอล กลมๆโง่ๆนั้นโอเคเราไม่ตามมันดีกว่า อันนี้โอ้โหเดี๋ยวมันจะปล่อยพลังเป็นยังไงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อยพลังเป็นไงอะ เพื่อนเพื่อนอย่าเข้าโอ้โห อือหือ เฮ้ยนายนายปล่อยพลังเป็นน้ำแข็งด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเราจะให้ลองให้มันโดนเราดูครับ โอ้โหมึงไม่โดนวะ เฮ้ยทำให้มันโดนดีเร็วๆ เร็วๆมันมาแล้ว โอ้โหมันยิงไม่โดนเราเลยอะ ถือว่ากากมากตัวนี้ ตัวต่อไปครับโอ้โหตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทดสอบในพิพิธภัณฑ์เราก็ได้วะจะได้ง่ายๆเออทดสอบในพิพิธภัณฑ์ <laughs> โอเค จึ๊บโอเคเรียบร้อยละ โอเคมา game mode ศูนย์ มาเลยเพื่อนนายจะยิงออกเป็นอะไร โอ้โหไม่เกิดอะไรขึ้น ชิบหายมีสับสนด้วยเว้ยเฮ้ย อ๋อตัวนี้ถ้ามันตีโดนเราแล้วเราจะรู้สึกอาการสับสนนะครับ ซึ่งก็เป็นอาการที่แย่เฮ้ยแล้วมัน drop อะไรอะ drop อะไรไม่รู้อะลองตัวนี้บ้าง ชึบอะ ยิงมาเลย เราจะติด slow หรือไม่ เอา ยิงไปไหนเฮ้ย ยิงให้โดนดิเฮ้ย อยู่แค่นี้เองยิงไม่โดนแหละอะโอ้โหโอ้โห damage แรงมากติด slow ติด slow ครับผม อย่าตายอย่าตายโอเค โอ้โหอ่ะโอเคครับสำหรับ mod นี้ก็เอาไว้รีวิวเท่านี้แล้วกันเนาะใครที่สนใจนะครับอยากจะเล่นก็ <coughs> ดาวน์โหลดด้านล่างคลิปนะครับผมแต่ มีแต่ด้วยนะ เข้าได้เฉพาะ ไอ ดี แท้ <laughs> ไม่รู้ว่า ไอ ดี เถื่อนจะเข้าได้หรือเปล่านะแต่ผมใช้ ไอ ดี แท้เข้าแต่ว่า ไอ ดี เถื่อนของผมมันเข้าไม่ได้ครับก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอะเนาะ ไอ ดี เถื่อนของผมมันเข้าไม่ได้ครับแต่ ไอ ดี แท้ของผมมันเข้าได้ นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคไปละอันนี้คือที่อะไรที่บวกของที่เลือกได้เหรอ โอ้โหขี้โกงไปไหน ไอ้บ้าไงมันคืออะไรวะเนี่ย งง